ถ้าพูดถึงชื่อ Antonio Salieri ภาพแรกที่เข้ามาในหัวของหลายๆ คนก็คือ คู่ปรับของโมซาร์ทใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรื่องราวที่เราได้ยินกันมาตลอดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดล่ะครับ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาลองปอกเปลือกเรื่องราวนี้กันดู แล้วไปทำความรู้จักกับตัวตนจริง ๆ ของคนที่ได้ชื่อว่า สถาปนิกผู้สร้างยุคทองแห่งดนตรีคนนี้กันครับ
คู่ปรับของโมซาร์ทคีตกวีขี้อิจฉา นี่แหละครับ ภาพจำของซาลิเอรีที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีจากหนังจากเรื่องเล่าต่าง ๆ เนาะ แต่ว่าอยากให้ลองวางภาพพวกนั้นลงก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งของเขาเลย เป็นอีกด้านที่อาจจะทำให้เราต้องกลับมามองผู้ชายคนนี้ใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ
เอาละครับ ทุกตำนานมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ และนี่ก็คือบทแรกในชีวิตของซาลิเอรี เป็นการเดินทางจากเมืองเล็กๆ ของเขามุ่งหน้าสู่กรุงเวียนนา ที่ซึ่งเป็นเหมือนเมืองหลวงแห่งดนตรีของยุโรปในยุคนั้นเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุแค่ 16 เดินทางมาเวียนนา แล้วใช้เวลาแค่ 8 ปีเท่านั้นเอง คือพอถึงปี 1774 เขาก็พุ่งขึ้นไปถึงตำแหน่งผู้อำนวยการอุปรากรอิตาเลียนได้แล้ว ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเขากลายเป็นคนสำคัญที่คอยกุมทิศทางดนตรีของเมืองหลวงแห่งนี้ไว้ในมือเลยนะ โห เป็นการเติบโตที่เร็วแบบก้าวกระโดดมาก แล้วมันก็โชว์ให้เห็นเลยว่า พรสวรรค์ของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริง ๆ และจากจุดนั้นแหละครับ ซาลิเอรีก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นผู้กำหนดทิศทางนะ แต่เขากลายเป็นเหมือนเจ้าแห่งเวทีอุปรากรตัวจริงเสียงจริงเลย ในยุคที่โอเปร่าถือเป็นสุดยอดของความบันเทิงและศิลปะที่ทรงอิทธิพลที่สุดแล้วครับ ในปี 1778 ครับ ชื่อของซาลิเอรีเนี่ยดังกระหึ่มไปทั่วยุโรปเลยนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะล่ะครับ ก็เพราะว่าโอเปร่าของเขาที่ชื่อ Europa Riconosciuta เนี่ยได้รับเกียรติสูงสุดเลยครับ ให้จัดแสดงในวันเปิดโรงละครโอเปร่าระดับตำนานของโลก นั่นก็คือลาสกาลาที่มิลาน นี่มันเหมือนกับประกาศศักดาอย่างเป็นทางการเลยนะว่าเขาเนี่ยคือคีตกวีแถวหน้าของทวีปไปเรียบร้อยแล้ว แต่ความสำเร็จของเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ในปี 1784 เขาตัดสินใจทำอะไรที่ท้าทายมาก คือบุกไปตลาดโอเปร่าที่ปารีสเลย ซึ่งที่นั่นน่ะขึ้นชื่อว่าหินสุดๆ การแข่งขันสูงมาก แล้วผลเป็นไงรู้ไหมครับ โอเปร่าภาษาฝรั่งเศสของเขา Les Danaïdes ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเลยครับ เป็นการตอกย้ำสถานะคีตกวีระดับอินเตอร์ของเขาแบบไม่มีใครเถียงได้เลย ความอัจฉริยะของซาลิเอรีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องการแต่งเพลงนะ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับผู้ชมด้วย คืออย่างนี้ครับ เขามีผลงานชิ้นเอกภาษาฝรั่งเศสชื่อทาราใช่ไหมครับ เขาก็เอาผลงานชิ้นเดียวกันเนี่ยมาดัดแปลงใหม่หมดเลย กลายเป็นเวอร์ชั่นภาษาอิตาเลียน ในชื่ออาร์ซัวเพื่อเล่นให้คนเวียนนาดูโดยเฉพาะเลย โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า เขาเข้าใจวัฒนธรรมที่ต่างกันลึกซึ้งแค่ไหน แล้วก็มีหัวคิดที่เป็นสากลมากจริง ๆ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ความสำเร็จของซาลิเอรีเนี่ยไม่ได้มีแค่บนเวทีโอเปร่าอย่างเดียว เขายังมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็มีอิทธิพลสูงไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการเป็นเสาหลักแห่งราชสำนักครับ พอถึงปี 1788 ซาเลรีก็ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจทางดนตรีจริง ๆ ครับ ด้วยตำแหน่งที่เรียกว่า Court Kapellmeister หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ นะครับ มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งหัวหน้าวงดนตรีธรรมดานะ แต่มันคือตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของวงการดนตรีในราชสำนักฮับสบวร์กเลย คือพูดง่าย ๆ ว่าทุกโน้ตดนตรีที่ดังขึ้นในราชสำนักเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาคนเดียวทั้งหมดครับ นอกเหนือจากงานในราชสำนักที่ต้องทำเป็นประจำแล้วเนี่ย เขายังได้สร้างสรรค์ผลงานที่มันสะท้อนความรู้สึกข้างในของเขาแบบลึกซึ้งมากๆด้วยนะ นั่นก็คือบทเพลง Requiem in C minor ในปี 1804 ครับ แต่ที่มันน่าทึ่งมากๆเลยก็คือ บทเพลงนี้เนี่ยถูกนำมาบรรเลงในพิธีรำลึกถึงตัวเขาเอง ในวันที่เขาเสียชีวิตด้วย มันเหมือนกับว่าเขาได้แต่งเพลงเพื่อส่งวิญญาณของตัวเองไว้ล่วงหน้าเลยครับ แต่รู้ไหมครับว่า บางทีมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซาลิเอรีอาจจะไม่ใช่บทเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาก็ได้นะ แต่อาจจะอยู่ในอีกบทบาทหนึ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ นั่นก็คือการเป็นครูผู้สร้างตำนานครับ เบโธเฟน ชูเบิร์ต ลิสต์ ชื่อเหล่านี้คือยักษ์ใหญ่แห่งโลกดนตรีคลาสสิกทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ แล้วจะเชื่อไหมล่ะครับว่าทั้ง 3 คนนี้เนี่ยคือลูกศิษย์ของ Antonio Salieri ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่อาจจะเป็นมรดกที่แท้จริง และยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาก็ได้นะ คือการส่งต่อความรู้ และปั้นคีตกวีรุ่นต่อไปที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกดนตรีไปตลอดกาล ทีนี้พอเรามองภาพรวมทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามรดกที่แท้จริงของซาลิเอรีเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่าภาพจำที่เรามีต่อเขาที่เป็นแค่คู่ปรับโมซาร์ทเนี่ยเทียบกับไม่ติดเลยครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่สรุปตัวตนของเขาได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าซาลิเอรีเนี่ยคือศูนย์กลางของวงการโอเปร่าในเวียนนา ช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เขาไม่ใช่ตัวประกอบในประวัติศาสตร์ดนตรีเลยนะครับ แต่เขาคือแกนหลักเลย เป็นทั้งผู้กำหนดทิศทาง เป็นผู้สร้างสรรค์ แล้วก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลตัวจริงในยุคของเขาเลยครับ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกัน ไม่ใช่ว่าซาลิเอรีเป็นใคร แต่คือเราจะเลือกจดจำเขาในฐานะไหนกันแน่ครับ ระหว่างคู่ปรับที่ถูกลืมและถูกบดบังด้วยเงาของอัจฉริยะคนอื่น หรือสถาปนิกตัวจริงผู้วางรากฐานให้กับยุคทองของดนตรีคลาสสิก ก็คงต้องกลับไปคิดกันดูนะครับ